2537 นะครับนี่ครับท่านก็ได้สร้างรุ่นนี้ด้วยครับรุ่นสุขใจเช่นเดียวกันครับแต่เป็นพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่รุ่นสุขใจครับ นะฮะเนื้อนวะโลหะครับองค์นี้นะจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับ นะฮะ นะทองนั้นหนาครับผิวนะครับนะฮะสวยๆเลยเดี๋ยวดูครับเดิมๆนี่คือพระเดิมๆครับนับวันยิ่งหายากครับพระสวยแบบนี้เพราะไปอยู่ในลังใหญ่หมดแล้วนะลังอาเฮียอาป๋าหมดแล้วครับ <laughs> นะฮะดีใจกับทุกท่านด้วยที่ได้ครอบครองพระสวยๆไปนะครับ นี่ครับสวยมากครับ รุ่นสุขใจเนื้อนวะปี37ครับ ต่อไป นะในปี37นะหลวงปู่หลิวท่านก็ได้สร้างรุ่นนี้ด้วยครับ พญาเต่าเรือนค้าขายดีครับนี่ครับค้าขายดีนะเน้นหลักเลยครับรุ่นนี้เน้นค้าขายดีครับ อนุสรณ์89 ปีของหลวงปู่หลิวปี 2537 องค์นี้คือเนื้อทองแดงผิวไฟครับ พร้อมเลี่ยมทองครับ งามๆครับตอกโค้ด run number ผิวไฟแดงๆครับ นะฮะพญาเต่าบินค้าขายดีปี 37 ครับ นะพร้อมเลี่ยมทองงามๆครับ นะ ต่อไปมาชมเหรียญครับ เหรียญนะฮะพระพิฆเนศเหรียญพระพิฆเนศนะครับตัวแทนเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ นะหลวงปู่หลิวท่าน นะฮะศรัทธามากครับพระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศนะท่านเชื่อในพระพิฆเนศนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ นะท่านก็สร้างเพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับให้ นะรุ่นนี้ครับอยู่ในรุ่นรวมพุทธคุณอยู่ในชุดของขวัญนะครับ สร้างเพียง 999 ชุดตอกโค้ดเฮงครับเห็นไหมครับ ตอกโค้ดเฮงด้านหลังนี่ครับ คมๆลึกๆนะครับ ตอกโค้ดเฮงครับ อุดผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณจีวรแล้วก็ติดเส้นเกศาด้วยนี่คือสมบูรณ์มากนี่คือ1ใน 999 เหรียญเป็นเหรียญพระพิฆเนศเนื้อนวะโลหะครับ ปี 2538 ครับ รุ่นรวมพุทธคุณสมบูรณ์มากๆนะสมบูรณ์มากๆครับ นะ ต่อไปรุ่นรวมพุทธคุณนะครับพระสังกัจจายรุ่นรวมพุทธคุณครับนะเนื้อนวะโลหะครับสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2538 พิธีรุ่นรวมพุทธคุณครับ นะหลวงปู่หลิวท่านเคารพและศรัทธามากครับพระสังกัจจายหรือหลวงพ่อโตนะครับ ที่ท่านเรียกว่าหลวงพ่อโตนะครับ พระสังกัจจายหล่อโบราณรุ่นรวมพุทธคุณเนี่ยจะมีคำว่าหลิวและก็คูณก็คือหลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณครับร่วมกันปลุกเสกในปี 38 ครับเนื้อนวะโลหะครับใต้ฐานนะครับจะอุดผงพุทธคุณติดจีวรแล้วก็มีเส้นเกศาอยู่ด้วยนะครับ สร้างไว้เพียง 1,000 องค์เท่านั้นนะงามๆเลยครับ งามๆเลยนะครับจมูกโด่งนิ้วครบผิวเข้มๆนะครับเนื้อนวะครับ ต่อไป นะ ปี 38 เรียบร้อยนะครับ ชมเหรียญยันวนนะครับหรือเหรียญรุ่นฉลองกุฏิปี 2535 ครับ 2535 เหรียญนี้คือเหรียญเนื้อนวะโลหะครับสวยมากพี่พี่จ๋านะต่อโค้ดคมๆลึกๆผิวเข้มๆครับเนื้อนวะโลหะหายากสร้างน้อยครับ รุ่นฉลองกุฏิครับเมตตานะครับหลวงปู่หลิวติดชัดมากครับ นี่ครับ งามๆเป็นเลี่ยมทองเก่าทองโบราณนะครับเจ้าของเดิมนะครับบูชามายาวนานครับตั้งแต่ปี 2535 ในที่ท่านได้บูชามานะครับ นะฮะ นะครับ รุ่นฉลองกุฏิหลังยันวนดูดซับเรียกทรัพย์ดีนักแลครับใช้ยันตัวเดียวกันกับพญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจมหาชนนะครับเห็นไหมครับ นะฮะสร้างคนละปีนะครับเหรียญนี้สร้างปี 35พญาเต่าเรือนสร้างปี 37 ครับนะเหรียญยันวนนี่คือดูดซับเรียกทรัพย์นะครับนะพาโชคดีนักแลครับพี่ๆจ๋าดูด นะฮะ ทรัพย์สินเพิ่มพูนทวีดีมากครับเหรียญยันวนรุ่นฉลองกุฏิปี 35 ครับเนื้อนวะโลหะครับ ต่อไปปี 35 เสร็จแล้วมาชมนะครับพญาเต่าเรือนที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2540 ครับ รุ่นปลดหนี้ครับรุ่นปลดหนี้ปี 2540 ครับ สวยสมบูรณ์มากนะจมูกโด่งนิ้ว 10 นิ้วครับ นะนิ้ว 10 นิ้วเนื้อเงินลงยาเดิมครับปี 40 นะครับปี 2540 เนื้อเงินลงยาหรือกับเนื้อเงินนะครับธรรมดาเนี่ยสร้าง 499 เหรียญเท่านั้นครับ 499 เหรียญนำออกไป 99 เหรียญไปลงยาครับนะมีทั้งสีน้ำเงินแดงน้ำเงินเขียวสีแดงสี